สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวปั๊มน้ำหอยโข่งเป็นแบบ End Suction Centrifugal Pump นะครับที่ทางบริษัทเตรียมส่งให้ทางโรงแรมไมด้าแกรนด์ทวารวดีนะครับที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับปั๊มชุดนี้จะใช้สูบน้ำไปใช้ในระบบ Cooling Tower นะครับสำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ EBARA รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อย เอฟ เอส สี่ เค เอ ห้าหนึ่งหนึ่ง ประกอบกับมอเตอร์ inline ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สิบห้า แรงม้าไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ความเร็วรอบมอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ อัตราการสูบน้ำตรงจุดใช้งาน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ลิตรต่อนาทีนะครับ ทำแรงดันตรงจุดใช้งานที่ หนึ่งจุดห้า บาร์ หรือ สิบห้า เมตรนะครับ สำหรับในชุดนี้ทางบริษัทนำปั๊มน้ำและมอเตอร์นะครับ แยกกันมานะครับ แล้วก็ทางบริษัทได้ทำการประกอบแท่นฐาน แล้วก็ใช้ยอยสลักในการยึดขับเคลื่อนนะครับทำการตั้งศูนย์ alignment ที่โรงงานของเราเองนะครับ เพราะทางเรามีนายช่างที่มีความชำนาญงานในการประกอบปั๊มแบบนี้มากกว่า สี่สิบ ปีนะครับสำหรับการประกอบการยึดน็อตก็จะมีทั้งแหวนสปริงนะครับ แหวนอีแปะนะครับ เพื่อความยึดแน่นนะครับ ในชุดนี้ก็จะพิเศษตรงที่มีหูสปริงนะครับ ที่ทำให้ลูกค้าแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจงานปั๊มน้ำหอยโข่งที่เป็นแบบมอเตอร์แยกนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง ห้า สาม สาม ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ